อันดับสองของอะไรอะ อันดับสองของแฟน เรากดเข้าไปดูได้ไหม โอ้ มาอีกแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณครับคุณอนุก ขอบคุณที่ส่งรถไฟให้ครับผม เธอชอบคอนเทนต์นวดหน้าใช่ไหมอะจะนวดให้เลย จะนวด นวดไปด้วย นวดไปด้วยกันไหม คุณดนุกมา <laughs> ให้หน้ามันตึงไปด้วยกันวะ ขอบคุณของขวัญกับจากคุณสกายไลน์นะครับ เอาไหม เอาไหม คุณสมายก็เข้ามาแล้ว วันนี้มีเพื่อนเข้ามาไหมเนี่ย <laughs> เราจำแม่น คุณพันชี สวัสดีคุณเอ๋เอยขอบคุณครับผม หนูจะทวงมะละกอหนูทวงตอนนี้ไม่ได้ค่ะลูก หนูทวงตอนนี้ไม่ได้ค่ะนอทอ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอจะนอนแล้ว <laughs> เธอทวงเธอก็ไม่ได้ครับ <laughs> บอกเลย <laughs> ขอบคุณของขวัญขอบคุณรถไฟที่ส่งให้นะคะ คุณดนุกและทุกคน นี่ <laughs> ส่งให้รัวๆ ขอบคุณนะคะ <laughs> แฟนพี่เอกกำลังจะนอนแฟนคลับเพิ่งเริ่มใช้ชีวิตโธ่เธอ เธอเป็นนกเค้าแมวเหรอ เธอมาใช้ชีวิตตอนนี้ เออ มันก็ยังไม่ดึกเนาะ4 ทุ่ม แต่สำหรับเรามันก็ดึกแล้วแหละ ได้เวลานอนแล้วล่ะ นอนไม่เกิน4-5 ทุ่มทุกคน5 ทุ่มนี่ก็คือสุดๆ แบบว่าตาจะปิดแล้วสองเวลาเนี้ยกำลังท้าทายเลย เวลา4 ทุ่มเนี่ย ใกล้จะ4 ทุ่มเนี่ยหูท้าทายมาก ท้าทายหนังตามาก ขอบคุณใจส้มครับผม คือเพิ่งถึงบ้าน คุณธนุเพิ่งถึงบ้าน ว้าว ตอนนี้คุณเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะ เอ้ย นี่นี่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ เพิ่งถึงบ้านเหรอ คุณธนก อ๋อ เราก็จะนอนแล้ว เธอเพิ่งถึงบ้านเราจะนอนแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานเหนื่อยมากๆ แล้วเพิ่งถึงบ้านนะ เข้าใจมากเลยว่าวันนี้แบบ มันหลายสิ่งเนาะ เออ พักผ่อนให้หายเหนื่อย <laughs> รถติดมากจริง ๆ จริง ๆ เราเข้าใจเธอ เราเข้าใจ4 ทุ่มร่างกายหนูเพิ่งตื่น จินมันก็จะเกินไป เนาะก็เป็นกำลังใจให้หายเหนื่อยนะทุกคนนะ แจกยิ้ม <laughs> เพื่อจะมีกำลังใจขึ้น <laughs> ต้องกินน้ำด้วยใช่ คุณมดตะนวยบอกคุณนอทอว่ากินน้ำ2 ลิตร ใช่ ถามใช่ไหม ถามนอทอใช่ไหม <laughs> น้ำเปล่าเนาะคุณนอทอเนาะกินน้ำ2 ลิตรอะน้ำเปล่าเนาะอยากให้กินน้ำเปล่ากันนะทุกคน เป็นกำลังใจให้คนไม่ถูกหวยโอ้วันนี้วันที่1ไหน ใครถูกบ้างไหนบ้ามาสิแชร์มาหน่อย มีใครถูก ก็คือฉันก็ไม่ได้เล่น แล้วฉันก็ยังไม่ได้ตรวจเลย ยังไม่มีเวลาขนาดนั้น แต่ว่าฉันก็คือเอาชุดนอนใหม่มาใส่เลย แต่ซักแล้ว ถูกกิน แหม ฉันยังไม่พูดเพราะฉันยังไม่ตรวจ ฉันจะไม่บอกว่าฉันจะโดนอะไรหรือเปล่า ถูกกินให้หมด กิ่งกี้บอก <laughs> ถูกกินเหรอ กินก็ถูกกิน โอ้มีคนถูกกินเยอะ <laughs> ไปเอาไข่ย้อยมาคืนยังคุณสักกลินบอก ไปเอาคืนมา ไปทวงคืนเหรอ อย่า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวให้เขาปฏิบัติภารกิจไปก่อน ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังคุณนอทอไม่ผิดหวังหรอกแต่เรามาปรับมากินน้ำเปล่าได้นะ มากินน้ำเปล่ากันนะ คุณ NG ซุงคิดถึงคุณเอ๋ย คุณดูเวกอัพชนีใช่ไหม คุณอนุกถามว่าเอ๊ะพี่เอ๋ตรวจยังไม่ตรวจเลยเธอ ฉันก็รอลุ้นอยู่ เพราะว่าฉันยังไม่ได้แบบไปดูใด ๆ แต่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ลองแบบตรวจดูว่าจะได้จะโดนเหมือนทุกคนหรือเปล่า ชีวิตยังมีงวดหน้า ปัดโธ่เอ๋ย มีงวดหน้าและงวดต่อๆไปฮะมันจะมาเล่นยังไง พี่เอ๋ตรวจไม่เป็นแจน อย่าเปิดเผย <laughs> ไม่ใช่สายนี้ เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวเปิดตามเว็บแล้วมันก็ตรวจได้แหละ ใช่ไหมล่ะ ผมธรรมชาติสวยมาก ผมอยากโศก ใช่ใช่แล้วผมอยากโศก แล้วก็แต่ว่าผมสีดำอันนี้ทำสี นี่สีเริ่มเฟดละ แต่เป็นคนผมอยากโศก คือเป็นคนถักเปียจะอยู่นาน แต่ถ้าไดอ่ะจะอยู่ได้แบบแป๊บเดียวมาก แต่ถ้าฝนตกแบบวันเนี้ย ฝนแบบลงเม็ดวันเนี้ย ผมก็คือสภาพก็คือไม่ได้ ผมหยิกหย่อยทุกคนเป็นไหมมีใครเป็นเหมือนเราบ้างที่แบบผมมันจะหยิกหย่อยแบบฟูเนี่ยนะมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะหยิกหย่อยขึ้นดูแบบ เพราะว่าเป็นผมเส้นเล็กไง มันเลยต้องบำรุงเยอะ นี่ตั้งใจว่าจะเลี้ยงผมยาวมากๆ ลากพื้นเป็นลาพันเซล <laughs> มีใครมีทริคแบบดูแลผมไหม เออ ตัดสั้นแล้วฟูไปเลย ใช่ใช่เราก็เป็นเราก็เป็น แต่เราจะต้องไดร์แล้วก็บำรุงโดยการที่ต้องใส่แบบ น้ำมัน argan oil อะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้มากเลยนะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นบำรุงผม อ่ะเดี๋ยวบอกยี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าขายอีก แต่มันดีมาก อยู่ใน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา มี <laughs> ง่าย แต่บอกยี่ห้อไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะโดนบล็อกแล้วก็จะหาว่าขาย เขาไม่ได้จ้างอะไรเลยเอาจริง <laughs> มาแชร์ล้วนๆ หมวดอัชราเข้าเวรเหรอครับ ใช่ครับผม วันนี้เป็นเวรผมครับผม ขอบคุณคุณก้อยครับผม ส่งชาไข่มุกมามันสดชื่นมากเลยครับผม เออ จับลอนเลย ใช่ใช่จับลอนมันจะดีมาก แต่ว่าต้องเลือกลอนดีๆ ถ้าหน้าประมาณเราหน้าเราชัดเนาะตาชัด ปากชัด จมูกชัด พอแบบทำลอนที่มันชัดอะมันจะทำให้ดูแบบ โอไปเลยเสี่ยงเหมือนกัน เราก็เลยจะไม่ได้ชอบอะไรที่มันแบบเป๊ะมาก แล้วก็ชอบอะไรที่มันเบาๆ สบายๆ ตามสไตล์ ลองดู เผื่อว่าจะช่วยให้ทุกคนแบบว่าหาอะไรที่มันเข้ากับตัวเอง เผื่อว่าเราจะมีแบบว่า type ตรงกันเนาะอันนี้ผมเส้นเล็กบางแล้วก็หยักศกข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะฟูๆแต่ถ้าถักเปียก็คือไม่ได้ใช้ลอนดัดอ่ะมันก็จะอยู่เหมือนกัน แต่ต้องใช้แบบว่าน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยชโลมลงไปหน่อยให้เขาได้แบบ เออ มี volume มีอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้นะ ตอนเนี้ย เรากำลังแบบว่าพัฒนาตัวเองปกติอ่ะ อันเนี้ยพีชีพเลย เราจะสระผมแบบวันเว้นวันใช่ไหมแล้วตอนผมสั้นอ่ะเรารู้สึกว่ามันสบายมากมันไม่ต้องแบบดูแลตัวเองเยอะอะสระผมทุกวันผมก็แห้งเร็วใช่ปะแต่พอผมยาวปุ๊บอะเราเข้าใจเลยว่าแบบ โอ้ยมันต้องรอแบบกว่าจะเป่าเสร็จกว่าจะได้นอน ก็เป็นชั่วโมงแล้วผมกว่าจะแห้ง แล้วต้องบำรุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เราว่ามันก็โอเคใน way ใหม่ที่เราแบบรู้สึกว่าผมยาวแล้วแบบเฮ้ยมันเข้ากับเรา ก่อนหน้าเนี้ย อันเนี้ยเราเพิ่งมาไว้ผมยาวครั้งแรกเลย ที่ยาวแบบจริง ๆ นอกจากแบบตั้งแต่เพื่อนสนิทมา ตอนเนี้ยก็คือยาวมากๆ ครั้งแรก ๆ ในรอบแบบก็เกือบ20 ปี เออ เป็นคนไม่กล้า เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าผมยาวแล้วเราจะกลับบ้านเรา <laughs> กลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เป็นคนไม่เคยมีความมั่นใจเลย เพราะว่ารู้สึกว่าหน้า plain แต่พอเริ่มไว้ผมยาวแล้วรู้สึกว่า เออ มันก็ทำให้มีอะไรได้ แล้วผมยาวมันก็ทำอะไรได้เยอะจริง ก็เลยอ่ะเริ่มมาดูแลตัวเอง มากขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเราจะ มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองใช่ไหมผู้หญิงที่เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองได้ หรือผู้ชายคุณผู้ชายก็ได้ ให้ดูแลตัวเองให้แบบ ดูสะอาดไว้ <laughs> ตอนเนี้ยก็ ให้ตัวเองดูสะอาดไว้ <laughs> ก็คือสระผมทุกวัน ทุกวันจริงๆ แล้วก็จะเป่าผมให้แห้ง อย่างน้อยหัวต้องหอม อย่างน้อยยังไงหัวต้องหอม ตัวว่ากันอีกที เออ จะเป็นอย่างนั้น ก็เลยมาแชร์ว่าหัวต้องหอมนะทุกคน หัวเป็นเสน่ห์มากเลย ถ้าหัวมัน คือปกติแล้วอะเราสระ ประมาณวันเดียว สระตอนเช้า ตอนบ่ายเนี่ย โคนก็จะเริ่มมันแหละ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> เราจะไม่พูดถึงอายุกัน เราคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยอื่น แล้วผมมันมันใช่ไหมเราก็ จะชอบแบบ ไม่ได้อะแต่มันเลยต้องสระทุกวันอะ สระผมบ่อยไปเหรอสำหรับผมยาวใช่ไหม เออ แต่ว่าถ้าสระวันเว้นวันอะแล้วหนังหัวมันมันอะ เราก็จะแก้ด้วยการที่ เออ ตื่นเช้ามามันต้องสระผมอะ ยังไงยังไงก็ปล่อยผมไม่ได้เพราะผมยาวแล้วอะสระ2 วันทีเธอปล่อยได้ยังไงก่อน เธอบอกทริคมาสิ สระวันเว้นวันเหมือนกันเหรอ โอ้ยฉันสระวันเว้นวันแล้วฉันแบบอดทนไม่ได้อะ ฉันสระทุกวันตอนเช้า แต่ตอนเย็นไม่ไหวกว่าจะได้นอนเนี่ย ตอนเย็นก็ต้องมาทาครีม <laughs> กับทุกคนแล้วต้องคุยกับทุกคนไปด้วย เออ พี่เคยทำ5 วันสระไหม เธอ กิ้ง seriously 5 วันเลยเหรอ เฮ้ย คุณออยผมยาวสวยมาก ขอบคุณนะคะที่ feedback ช่างบอกให้ล้างผมเฉยๆ ไม่ต้องลงแชมพูค่ะ ล้างผมเฉยๆก็ได้ด้วยเหรอ ล้างผมเฉยๆของเราก็มัน เออ เราเลยต้องสระผมเป็นคนทนไม่ได้อะ5 วันเธอ เขาว่าถ้าหัวมันแล้วปล่อยให้ผมมันเนี่ยนะสำหรับผู้หญิงแล้วอะมันจะมันมากสำหรับแบบผมยาว เพราะฉะนั้น ผมมันปุ๊บทำให้ผมร่วงนะคะผมร่วงจริง ๆ นี่เราก็ร่วง เราร่วงเยอะมากเลย เราเลยต้องแบบปรับตอนแรกอะเราก็2 วันทีใช่ไหมก็ปรับมาเป็นวันเว้นวัน แต่ตอนเนี้ยพอสระทุกวัน ผมร่วงน้อยลงเลยอะเฮ้ยมันเห็นชัดนะ พอปล่อยให้ผมมันอะมันจะร่วง เธอ เธอมาอยู่อายุเท่าฉันขนาดนี้ ถ้าอายุเท่าเธอมันคงไม่เห็นผลหรอกใช่ไหม เฮ้ยมันสะเทือนใจมันจึกมันจึก ขนาดสระผมทุกวันยังร่วงเลยใช่เราก็ร่วงแต่อัตราที่มันร่วงอ่ะ มันจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ฉันก็เป็น อย่าไปผมร่วงที่บ้านใครเลย มันห้ามไม่ได้บทมันจะร่วงมันก็ร่วงเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีอะไรที่มันจะยึดไว้ได้เลยแม้กระทั่งเส้นผมของเราที่เห็นว่ามันเป็นของเราอ่ะ มันก็ต้องแปรสภาพเปลี่ยนไป ทุกคน เนี่ย ขนาดเส้นผมนะ ยังหลุดยังร่วงออกจากเราไปได้เลย มันมีอะไรที่มันเป็นของเราเนี่ยก็จะเข้าธรรมะทำไม ตอนนี้เรียนธรรมอยู่นะ ปล่อยฉันไปนะทุกคน เรียนธรรมอยู่ เพิ่งเข้าเนอร์เซอรี่มีแฟนไม่ได้ คุณนอท้อยังเล็ก คุณจูจูดบอก ยังไม่ได้นะจ๊ะ สระผมบ่อยแล้วกล้ามแขนขึ้นนะคะ เป่าผมนะ จริง <laughs> ต้องเป่าอย่างเงี้ย กล้ามแขนขึ้นจริงๆ <laughs> ถ้าผมรักคุณผมจะทำยังไงดี แล้ว โอ๊ย เล่นมุกไม่ได้เลย เฮ้ย หรือว่าไปเปิดโพย เดี๋ยววันหน้าจะเปิดโพย ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนกลับมาที่ผม ผมยังร่วงเลย แล้วจะเอาอะไรกับสิ่งต่างๆรอบตัว มันย่อมแปรสภาพเปลี่ยนไป ทั้งนั้นแหละ ถ้าเรามองให้เป็น เราไม่ยึด ใจมันก็ไม่ทุกข์ พอใจไม่ทุกข์ เรามีทุกข์อยู่แล้ว ไม่ทำให้ทุกข์เพิ่ม มันก็จะเบาขึ้น แน่ อ่ะ ไปต่อที่คอมเมนต์ <laughs> สงสารสังคมไม่ต้องเปิดโพย เปิดใจพอ ปู๊ไม่ต้องเปิดเผย เปิดใจพอ <laughs> มันก็จะเกินไปกิ้งชุดนอนน่ารักของยี่ห้ออะไร นี่นี่นี่เป็นชามายเขาได้มา เขาได้มา นี่จากวันแฟนมีตเขาได้มา เขาใส่เลย เขาไม่เห่อเท่าไหร่หรอก นี่ สมายนี่ ข้างหลังนี่ เขาอวดหรือเปล่า ใช่อวด ได้มา <laughs> เลยต้องอวด <laughs> ดีค่ะ พี่เรียนมาแล้ว ขัดเกลาพวกหนู หนูเป็นคนดีของสังคม เราทุกคนเป็นคนดีของสังคมค่ะ เราดีต่างกัน เราเก่งต่างกันด้วย ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรามีหนึ่งเดียวบนโลกค่ะ <laughs> ไม่มีใครเหมือนเราเลยค่ะ <laughs> แล้วไม่มีใครมานั่งแบบ <laughs> แล้วก็ ทุกคนก็จะฟังอันนี้ซ้ำๆเพราะว่าฉันเห็นปุ่มเดียว ปุ่มเดียวที่ใกล้มือค่ะทุกคน <laughs> อวดหมวกหน่อย อุ้ยฉันต้องลุกไปนะฉันต้องลุกคือฉันหายไปเลย วันหน้าเดี๋ยวเอามาอวดทีละอย่างดีกว่า วันนี้แบบว่าเป็นอวดชุดนี้ เดี๋ยววันหน้าจะเป็นอวดชุดอื่นๆ เวียนไปเวียนไป เดี๋ยวมันจะหมดไม่มีอะไรคุยกันปะโทคิดถึงจางมีผลงานไหม มีรายการจะไปประหลาดทำกับโบค่ะ ขอบคุณค่ะ feedback น่ารัก เนอะ เออมันน่ารักโธ่ มีเอทำรายการกับโบค่ะ แต่ชื่อรายการว่าจะไปปะล่ะทำกันเอง ถ้าคิดถึงก็ฝากแวบเข้าไป ดูหน่อยนะครับ search ก็ขึ้นเลย ถ้าแบบว่าอยากจะสนับสนุนกันก็จะขอบคุณมากเลย ขอบคุณคุณทูเอ็นมูนครับ ได้ยินดีเลยครับผมเข้าไปเลยนะคะ อยากได้กำลังใจ ว่าถ้าทุกคนสนับสนุนติดตามมันก็จะ happy มีกำลังใจให้ทำ รายการต่อได้ ชุดนอนน่ารักแต่คนน่ารักที่สุด มันก็จะ เขินเขิน มันก็จะ เปลี่ยน <laughs> เห็นไหม กดแค่เนี้ยมันจอมันเล็กมาก แป้นมันเล็กมากทุกคนมันก็เลยต้องจ้องแบบเนี้ย <laughs> ก็ต้องจับไปด้วย เดี๋ยวมันจะล้ม มันจะล้ม นะคะ ไม่ละสาวทำไม คือทำไมมันรัวมากอ๋อ กดรัวๆสิคะจิน ก็กดไปเลย แป้น ใกล้มือมันก็จะ <laughs> เอ้ยเข้ากับชุดนอนแต่ละอันที่ทุกคนส่งมาขอบคุณนะคะ คุณอนก ที่แบบแต่ละอันที่ส่งมามันก็คือเข้ากับชุดนอนสีนี้มาก เดี๋ยววันต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยจะเอามาเล่นมีของเล่นแล้ว ดีใจ <laughs> มีคนนึงก็ใส่แบรนด์นี้ค่ะน่ารักมากชื่อแพร เฮ้ย เดี๋ยววันไหนชวนแพรมาใส่ชุดนอนไลฟ์ดีกว่า ถ้าใส่เหมือนกัน นี่ พอเธอจะบรรลุธรรม นิดนึงนะ ปล่อยเราไปนะ เราเป็นทางนี้ ถ้าแบบว่าแชร์กันเนาะ มีอะไรก็เอามาแชร์กัน อย่างเรื่องธรรมะเรื่องอะไรอย่างนี้ก็แชร์กัน เพิ่งดูเพื่อนสนิทอีกรอบเหรอคะ คุณอาซิแม็ก โอ้ยขอบคุณนะ อีกรอบ จบตะกี้ happy ไหม ยัง happy อยู่ใช่ไหม มันยังสนุกอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณครับผม ที่ย้อนกลับไปดูทุกคนขอบคุณทุกคนที่ย้อนกลับไปดูเพื่อนสนิทนะ มันเป็นกำลังใจมากเลย อ่ะ งั้นก็เอารางวัลไปเลยค่ะ Thank you Thank you กับของขวัญทุกคนครับผม ทุกคนคะวันนี้มาส่งเข้านอนเนาะ แล้วก็ ลงไลฟ์ละ <laughs> เดี๋ยวจะลงไลฟ์ละ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ถ้าว่างก็จะเข้ามาอีกนะ จะพยายามเข้ามาให้บ่อยขึ้น <laughs> นี่ก็บ่อยแล้วทุกคนบอก แต่วันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้ามาไหม ก็เดี๋ยวไว้ว่ากัน ถ้าเข้ามาก็อาจจะเป็นดึกๆ มาหาคุณใบหม่อนบอกว่ามาหาหอวันแรกคิดถึงพี่เอ๋มากคุณใบหม่อน อ๋อมาหอวันแรกเหรอ วันใช่ไหมใบหม่อนเนี่ย ใช่ไหม เราจำไม่ผิดใช่ไหม ไม่น่าจะใช่วันละมะ ใบหม่อน คุณใบหม่อน มาบ่อยๆได้เลย อ้าวเธอเรามาบ่อยๆ เธอต้องมาเข้ามาคุยกับเรานะ เป็นเพื่อนเราไม่งั้นเราจะเหงานะ พี่ไลฟ์บ่อยๆแค่ไหนขอบคุณครับ ไม่บ่อยเท่ากับทุกวันเลย ถูก ถือว่าถูกปรบมือ คุณแม่ปุ๋ยบอกพูดใต้ได้ไหม พูดใต้ไม่ได้ พูดได้แค่ในเรื่อง <laughs> แค่ในเรื่องเลยในเพื่อนสนิทเลย ทุกคนย้อนกลับไปดูก็จะจำเราพูดใต้ได้ใช่ไหม แต่เราไม่ใช่คนใต้ เราเป็นคนอีสาน เป็นคนอีสานเด้อบ่แม่นคนใต้เด้อ มื้อนี้เด้อ ไปแล้วเด้อสิลงไลฟ์แล้วเด้อ ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ เป็นจั่งใดก็ขอให้มีแฮงพักผ่อนหลายๆ ผู้ใดเหนื่อยมากก็พักผ่อนเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเลย คิดถึงพยาบาลนุ้ยบนเกาะพะงันครับ มาเจอกันเนาะ คิดถึงก็มาเจอกันมาคุยกันนะคะ ขอบคุณคุณดนกครับ ส่งรถไฟอีกหนึ่งขบวน เธอไม่ได้ส่งอะไรให้เป็นในๆใช่ไหม รถไฟไม่ใช่ขบวนสุดท้ายเนาะ รถไฟ3ขบวนแล้วเนาะ มันจะมีอีกเรื่อยๆเนาะ <laughs> จะเล่นตัวเองทำไม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกของขวัญที่ให้มาเลยมันเป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเข้ามาคุยกับทุกคนอีกนะ แล้วทุกคนก็เข้ามาคุยแล้วมาอยู่กับเรานะฮะ บ๊ายบาย หลับฝันดีค่ะ พักผ่อนให้หายเหนื่อยนะ มีพลังในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย Good night.